โอเคนะคะพร้อมนะคะ
ครับ
ครับ
อ่าวันนี้รางวัลอะไรเอ่ยที่เราได้รับ
ครับผม
โอ้จริงๆเมื่อกี้เราได้รับรางวัล
เป็น
Mixed Gender ครับซึ่งเป็นรางวัลใหม่ของปีนี้เลยครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ใช่
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ จริงๆ ตอนที่เข้าชิงรางวัลนี้ก็รู้สึกดีใจที่มีรางวัลแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันเหมือนเล็งเห็นถึงวงที่มีหลาย ๆ เพศ หรือแม้กระทั่งนินเองวงเราอะที่มันเป็น แอล จี บี ทีคิว
แอล จี บี ทีคิว
พลัสอยู่ในวงอะไรเงี้ยก็ทำให้เห็นว่าเอ้ยทุกคนเล็งเห็นถึงเพศนี้ แล้วก็ทุกคนให้ความเท่าเทียมกับทุกๆเพศอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยครับ
พี่ก็ได้ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ ให้แต่ละคนเล่าความรู้สึกก็ได้ค่ะ ตอนที่ได้ขึ้นไปเพราะว่าปีที่แล้วก็มา
อ่ะ
ก็โฟกซองนะครับก็ตอนแรกก็ ตกใจว่าแบบใช่ชื่อเราจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็เลยเราเราก็ขึ้นไปใช่ไหมโฟกโฟกแบบ ทำตัวไม่ถูกแบบตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลยครับแบบ
ก็รู้สึก
ดีใจมากความรู้สึกแรก
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเรามีชื่อเข้าชิงสองปีซ้อนแล้ว
ใช่ใช่ปีที่แล้วเป็น Rookie
ใช่ใช่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางโตตี้มากๆ
โจตี้ด้วย
Music Award ใช่ครับ
ที่เรามาโชว์สองปีซ้อนด้วย
ใช่ครับแล้วก็อยากอยากฝากฝากด้วยนะครับ
<laughs>
ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่จอร์จพูดบนเวทีตอนเป็นภาษาอังกฤษก็คือเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเราจะไปโชว์ที่เม็กซิโกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม เดือนพฤษภาคมนี้ครับ เม็กซิโก
ไปถึง สองเมืองเลยนะครับซึ่งรอบนี้เราจะไปในนามเป็นคอนเสิร์ตของโฟร์
สองสองเมืองครับ ของ โฟร์มิกซ์เอง
มิกซ์ ของ T-Pop แบบเต็มตัวเลย ก็อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยด้วย ใช่ครับ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วที่ที่จะไปโชว์
เอ่อจริง
โอ้ตอนนี้ก็เตรียมแล้วแหละ
ๆก็ เรียกว่าซุ่มซุ่มซ้อมกันดีกว่าครับ ใช่ครับเพราะเราเรายังพูดอะไรเยอะไม่ได้ใช่
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ซ้อม comeback ของพวกเราด้วยครับเร็วๆนี้
ใช่ครับ
ก่อนก่อนไปเม็กซิโกได้เจอ comeback ของเราแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
เหมือนตอนนี้เราแทบจะเป็นแบบว่าเป็นหนึ่งในตัวแทน T-Pop ไป
ครับ
ก็
เลยเออรู้สึกยังไงบ้างเหมือนแบกตำแหน่งไปด้วยอ่ะ
Oh my god
เอ่อจริง ๆ ทุกคนเหมือนกับว่าจริง ๆ ทุกๆวงก็มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อน T-Pop ของเราให้ไปสู่ระดับโลกอยู่แล้วครับ ก็อย่างน้อยพวกผมก็ดีใจครับ เหมือนกับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งละกันที่ได้แบบผลักดัน T-Pop ไปสู่ระดับโลกก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปินวงอื่นๆด้วยครับ
ใช่ครับนินเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แสงเข้าถึงหรือว่าเมื่อไหร่ที่ทุกคนเห็นศักยภาพอย่างเงี้ย T-Pop คือไปได้อีกหลายวงมากๆแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่
เรียกว่าจริงๆคือปีสองปีมานี้คือ T-Pop ทุกคนก็คือแบบเหมือนให้ความสนใจมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราอยากให้แบบว่าทิศทางมันไปมากมายขนาดไหนบ้างเอ่ย
จริงๆนินอยากให้ทุกคนสนับสนุนกันแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็เคยมา TOTY แล้วเนาะแล้วปีนี้เราก็มาอีกทีนึงเราเห็นถึงความเติบโต แล้วก็เห็นถึงศักยภาพ แล้วก็บทเพลงทุกอย่างคือแต่ละวงคือที่เดบิวต์มาใหม่มีความสามารถกันทุกๆวงเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกๆคนที่ดูอยู่หรือว่าแฟนๆเพลงชาวไทยอะไรเงี้ยช่วยกันผลักดันให้ T-Pop แบบก้าวไปสู่แบบระดับโลกอะไรเงี้ยครับ
และในส่วนของ comeback ของเราอะคะ spoil อะไรยังไงได้บ้างไหมเอ่ย
เอ่อมันมันน่าจะเป็น เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ยังไม่เคยเห็นจาก
สิ่งที่
โฟร์ มิกซ์ แล้วกันครับ
อ่าใช่ครับใช่
ใช่ครับ ก็พูดได้ประมาณนี้ฮะ
ใช่ เพราะว่าเราย้ายค่ายครับปีที่แล้วแบบมาอยู่ที่โอ
<laughs>
เอ็น Record ก็คือเป็น
ใช่
ซิงเกิลที่แล้วเป็น Reborn ซิงเกิลใช่ไหมคะคือเราเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ต้องรอดูว่าหลังจากเกิดแล้วเราจะเติบโตไปในทางไหน
ใช่ครับ
จะเหมือนเดิมไหมแปลกไปไหมก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับใช่
ในส่วนของแนวเพลงด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
ก็อาจ ก็อาจจะด้วยครับ
<laughs>
ก็ต้องรอติดตามครับว่าเป็นยังไงฮะใช่ครับ
อ่ะโอเค
โอเคไหมค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆครับ
ยินดีด้วยนะคะเด็กๆ
ภาพนิ่งได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบ้างหน่อยนะคะ
ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ
บังไหมคะ